สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำการใช้งานแอปพลิเคชัน MyHeritage นะครับ ซึ่งเป็นแอปที่จะเปลี่ยนใบหน้านะครับ จากรูปถ่ายปกตินะครับ ให้มีการเคลื่อนไหวหรือว่าเป็นวิดีโอสั้นๆนะครับ ซึ่งจะเป็นแอปที่ เหมาะนะครับกับการที่จะนำมาทำกับรูปถ่ายเก่าๆนะครับ หรือว่ารูปคนในครอบครัวอาจจะรูปที่ คนที่ยังอยู่หรือว่าคนที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ เพื่อให้กลับมาดูมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ชื่อแอปก็คือ MyHeritage นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องดาวน์โหลดมาก่อนนะครับสำหรับ การดาวน์โหลดนั้นก็จะมีทั้ง ใน iOS และก็ Play Store นะครับอันนี้ผมดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ชื่อ MyHeritage กดเข้าไปนะครับ ซึ่งขั้นตอนแรกนั้นนะครับ หลังจากการดาวน์โหลดจะต้องมีการลงทะเบียนนะครับ เราก็อาจจะลงด้วย Facebook นะครับ หรือว่า Google นะครับ หรือว่าจะลงทะเบียนด้วยอีเมลก็ได้นะครับ แล้วก็ขั้นตอนถัดมาก็คือเขาจะให้ระบุข้อมูล นะครับของคนในครอบครัวนะครับ ในเรื่องของชื่อนามสกุล ปีเกิด แล้วก็ ประเทศนะครับ อันนี้เราอาจจะใส่ข้อมูล แบบไม่ต้องเป็นข้อมูลที่จริงก็ได้นะครับ เพื่อที่จะ ได้ข้ามมายังขั้นตอนถัดไปก็คือจะเข้ามาสู่ในหน้านี้นะครับ หลังจากที่เราลงทะเบียนต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อมาถึงหน้านี้นะครับ ให้เรากดที่ Photo นะครับ เพื่อที่จะ นำรูปภาพเข้ามาในแอปนะครับ กดเครื่องหมายบวก นะครับ เลือกตรง Add Photo นะครับ ถ้าเกิดว่าในเครื่องมีรูปอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้ายังไม่มีก็ใช้เป็น Scan Photo นะครับ เพื่อที่จะ สแกนด้วยกล้องนะครับ อันนี้ ขอใช้รูปที่มีอยู่แล้วนะครับ ก็เลยเลือกเป็น Add Photo นะครับ ภาพที่ใช้นะครับ จะต้องเป็นภาพถ่ายหน้าตรงนะครับ ไม่เอียงนะครับ ถ้าเกิดว่าเอียงเนี่ยตัวแอปพลิเคชันเขาจะประมวลผลไม่ได้ นะครับ นี่ขอเลือกภาพตัวเองแล้วกันนะครับ กดเครื่องหมายถูกนะครับ แล้วก็กดอัปโหลดมุมบนขวา นะครับ รอสักครู่นะครับ ตัวแอปก็จะอัปโหลดภาพขึ้นมานะครับ แล้วก็ เมื่อได้ภาพแล้วนะครับ เราก็แตะที่ภาพ นะครับ แล้วก็ เลือกนะครับ เมนูไอคอนด้านบนนะครับ ที่เป็นรูป วงกลมแล้วก็มีขีดเล็กๆ3เส้นนะครับ กด เข้าไปเลยนะครับ นี้ตัวแอปพลิเคชันเขาก็จะประมวลผล นะครับ จับ ในส่วนที่จะโฟกัสในส่วนของใบหน้า นะครับ ก็ตรงนี้ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ เมื่อแอปเขา process ได้แล้วว่าตรงส่วนไหนคือใบหน้าแล้วเขาก็จะ crop ภาพ เฉพาะในส่วนของใบหน้า นะครับแล้วก็ จะทำการ แปลงเป็น แอนิเมชัน นะครับเป็นวิดีโอสั้นๆนะฮะ รอสักครู่นะครับก็ จะออกมา ประมาณนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความคมชัดของภาพต้นฉบับด้วยนะครับ ว่าคมชัดมากน้อยขนาดไหนนะครับก็เปลี่ยนจากภาพธรรมดา นะครับให้กลายเป็นภาพแอนิเมชันวิดีโอสั้นๆนะครับก็หลังจากนั้นเราก็กด มุมบนขวานะครับเพื่อที่จะดาวน์โหลด นะครับภาพมาไว้ในตัวของ ในส่วนของแอปพลิเคชันที่เป็นแอปรูปภาพนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับก็มีแค่นี้ครับขั้นตอน ครับผม